ค่ายมือถืออย่าง dtac เปิดโอกาสให้ผู้ต้องการเงิน สามารถยืมเงินได้สูงสุดถึงรายละ 800,000 บาท โดยที่ไม่ต้องใช้สลิปเงินเดือน แถมอนุมัติปั๊บก็รับเงินเพิ่มกันอีกด้วย มีรายได้ขั้นต่ำเพียง 5,000 บาท อนุมัติวงเงินได้ตามรายได้ หรืออยู่ที่ 1.5 เท่าถึง 8 เท่าของรายได้ หรืออาจจะเฉลี่ยคนละ 30,000 บาทอย่างต่ำ คิดดอกเบี้ยอยู่ที่ 18.33% ต่อปีเท่านั้น สนใจเข้าร่วมแคมเปญใจดีมีวงเงินให้ยืมจาก dtac สามารถติดต่อได้ที่ dtac Call Center หมายเลข 1678